สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีบันทึกช่องแดงนะครับ ของ Himax เอช เอ็ม สองสี่ห้า ดี เป็นตัวนี้นะครับ วิธีบันทึกช่องมันก็ไม่ยากนะครับอ่ะเรามา บันทึกช่องพร้อมกันนะครับ เปิดเครื่องครับกดปุ่ม power นะครับกดแช่ไว้นะครับปึ๊บอ่าหน้าจอติดแล้วก็ปล่อยมือเลยนะครับอ่ามันก็จะขึ้นแบบนี้มานะครับ แบบนี้ก็คือมันจะเป็นช่องความถี่อยู่นะครับเนี่ยสองนะครับเราจะกดความถี่ไม่ได้นะครับถ้าเราจะบันทึกช่องนะครับ เราให้กด พี สาม นะครับ พี สาม อ่า พี สาม เป็นหนึ่งทีให้เลขสามมันหายหรือเป็นโหมด วี เอฟ โอ นะครับทำพร้อมกันนะครับกด พี สาม หนึ่งทีนะครับให้เลขสามมันหายปุ๊บอ่าเห็นไหมครับ แบบนี้ก็คืออยู่ในโหมด วี เอฟ โอ นะครับสาเหตุที่ตั้งช่องใหม่นะครับหนึ่งเพราะว่าท่านไปรีเซ็ตเครื่องนะครับเครื่องมันจะช่องความถี่มันก็จะหายหมดนะครับทีนี้เรามาบันทึกช่องพร้อมกันนะครับเดี๋ยวผมให้ดู read รายชื่อของแต่ละช่องนะครับอ่านี่ครับ เป็นช่องอ่าย่านแดงเป็น band plan ใหม่นะครับเป็นหนึ่งถึงหนึ่งร้อยหกสิบช่องนะครับ อ่านะครับ เนี่ยครับ หนึ่งร้อยหกสิบช่องนะครับอ่าเป็น band plan บางท่านก็ถามโอ้โหมันช่องมันเยอะแล้วจะบันทึกไหวเหรอจะจำได้ยังไงนะครับอ่าก็มีสองวิธีนะครับวิธีบันทึกช่องก็คือหนึ่งอ่าถ้ามันเยอะหนึ่งร้อยหกสิบช่องอย่างนี้ท่านไม่มีเวลานะครับก็ให้เลือกอ่าใช้ช่องที่ท่านต้องการบันทึกเท่านั้นนะครับอ่าท่านจะใช้ช่องอะไรก็บันทึกเอานะครับอย่างช่องที่อ่าเจ็ดสิบห้าท่านก็อ่าเลือกเจ็ดสิบห้านะครับเลือกช่องเจ็ดสิบห้านะครับนี่ครับเจ็ดสิบห้าก็เลือกเอาเนี่ยครับเจ็ดสิบห้าอ่าสองสี่ห้าเก้าสองห้านี่ครับให้ท่านเลือกเอานะครับถ้าท่านไม่มีเวลานะครับแต่ถ้าท่านมีเวลานะครับอ่าผมแนะนำอ่าให้ท่านทำตามคลิปนี้นะครับโดยที่ท่านอ่าไม่ต้องรู้ความถี่นะครับรู้แต่ตัวแรกนะครับนี่ครับ สองสี่ห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์จำช่องที่หนึ่งให้ดีนะครับสองสี่ห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์นะครับอ่าก่อนอื่นนะครับให้ท่านไปปรับ step ก่อนนะครับปรับ step อ่ะวิธีปรับ step นะครับกด F แช่ไว้นะครับกด F แช่ไว้ปุ๊บ อ่าปรับ step ทีนี้เราก็เลือกอ่า เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ หนึ่ง ก็คือถอยลง เอฟ สอง ก็คือเดินหน้านะเลือกเมนูนะครับเลือกเมนูอ่าให้มา เอฟ หนึ่ง นะครับกด เอฟ หนึ่ง เพื่อจะถอยลงเห็นไหมครับให้ไปที่เมนูศูนย์หนึ่งนะครับศูนย์หนึ่งก็คือเมนู step นั่นเองครับนี่ครับเมนู step อันนี้ step มันอยู่ สิบสองจุดห้า ก็คือถูกต้องนะครับถูกต้องถ้าท่านเจอ step แบบนี้นะครับยี่สิบแบบนี้นะครับอ่าท่านก็ปรับให้เป็นอ่า สิบสองจุดห้า ถ้าท่านเจอยี่สิบห้าก็ปรับให้เป็น สิบสองจุดห้า นะครับอ่าผมปรับให้เป็น สิบสองจุดห้า นะครับอ่าได้ สิบสองจุดห้า และกด พี ห้า ยืนยันนะครับปึ๊บ อ่ากด พี ห้า ยืนยันปึ๊บอ่าก็คือเรียบร้อยนะครับทีนี้เรามาเริ่มวิธี บันทึกช่องพร้อมกันนะครับ วิธีบันทึกช่องอ่ะก่อนอื่นที่ผมแนะนำให้ท่านจำความถี่แรกนะครับสองสี่ห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ใช่ไหมครับอ่ะกดเลยนะครับอ่ะ สองสี่ห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์นะครับอาการ กดมันก็จะมีสองแบบนะครับก็คือกดจากตัวไมค์นะครับกดจากตัวไมค์นะครับนี่ครับ สอง สี่ห้าศูนย์สามตัวนะครับศูนย์ศูนย์ศูนย์เนี่ยครับ ศูนย์ศูนย์ศูนย์อ่านี่ครับก็คือ อ่ากดจากตัวไมค์นะครับสองก็คือกดจากตัวเครื่องนะครับถ้าเราไม่มีไมค์ก็กดเครื่องกด เอฟ สี่ แช่ไว้นะครับกด พี สี่ แช่ไว้ อ่าอ่าโทษทีโทษทีนะครับผิดนะครับผิดอ่านะครับ โทษทีนะครับกด พี สี่ หนึ่งทีนะครับกด พี สี่ หนึ่งทีนะครับปึ๊บ อ่าเห็นไหมครับ เราก็เลือกอ่าเราจะไปสองสี่หกหรืออะไรเนี่ยครับเราก็ปรับตรงนี้นะครับเนี่ยสองสี่หกเห็นไหมครับเนี่ยมัน อ่าเนี่ยครับสองสี่สี่สองเราก็เลือกอ่านะครับอ่าเราถ้าเราเป็นถ้าเป็นสองสี่หกเราก็ อ่าปรับอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วก็กด พี สี่ หนึ่งทีครับปึ๊บอ่าแล้วก็ อ่าเศษมันก็เราก็ปรับตรงนี้เอานะครับเห็นไหมครับ อ่านะครับอันนี้ของเรามันเริ่มต้นที่สองสี่ห้าใช่ไหมครับก็กด พี สี่ หนึ่งทีครับปึ๊บอ่าให้เป็นเลขห้านะครับอ่านี่อ่านี่คืออ่าสองสี่ห้า อ่าเสร็จแล้วก็กดอ่า พี ห้า หนึ่งทีครับปึ๊บอ่าทีนี้เราก็ใส่อ่าศูนย์ศูนย์ศูนย์นะครับอ่าศูนย์ศูนย์ศูนย์ อ่านะครับเนี่ยศูนย์ศูนย์ศูนย์แบบนี้นะครับหรือกดที่ไมค์ได้เลยอ่าตามที่ผมบอกนะครับ เสร็จแล้วนะครับทีนี้อ่าเรามาบันทึกช่องพร้อมกันนะครับวิธีบันทึกช่องนะครับให้กด F หนึ่งทีนะครับกด F หนึ่งทีปุ๊บ ช่องมันจะขึ้นให้เราใส่เห็นไหมครับอ่าให้มันใส่อ่าช่องแรกนี้ให้เป็นเลขหนึ่งเสมอนะครับเลขหนึ่งเสมอนะครับนี่ครับ อ่าสองสี่ห้าศูนย์ศูนย์ก็คือช่องที่หนึ่งนะครับเสร็จแล้วนะครับให้ท่านกด พี สาม หนึ่งทีครับ ปึ๊บอ่าก็คือบันทึกช่องที่หนึ่งไปแล้วนะครับอ่าช่องที่สองนะครับให้ท่านปรับหมุนตรงนี้นะครับปึ๊บอ่าหนึ่งทีนะครับหนึ่งจิกมันจะขึ้นสองสี่ห้าศูนย์หนึ่งสองห้าก็คือช่องที่สองนะครับอ่าช่องที่สองก็บันทึกเหมือนเดิมครับนี่ครับปึ๊บอ่ามันจะกระพริบเราไปที่สองนะครับอ่าหมุนมาที่สองเห็นไหมครับเสร็จแล้วกด พี สาม หนึ่งทีครับปึ๊บอ่าเสร็จแล้วก็ช่องที่สามก็ทำไปเรื่อยๆครับเนี่ยครับหมุนไปหนึ่งกิกปึ๊บอ่า สองสี่ห้าอ่าศูนย์สองห้าก็คือช่องที่สาม กด P กด F หนึ่งทีครับปึ๊บอ่าใส่ช่องที่สามช่องนี้เลยนะครับเสร็จแล้วให้กด พี สาม ยืนยันปึ๊บ ช่องที่สี่ก็ทำเหมือนเดิมครับ ปึ๊บอ่าสองสี่ห้าสามเจ็ดห้า ช่องที่สี่กด F ปึ๊บ อ่าเลื่อนเป็นที่สี่นะครับปึ๊บอ่าเสร็จแล้วให้กด พี สาม หนึ่งทีครับ ปึ๊บอ่า ช่องที่ห้า หก เจ็ดก็ทำไปเรื่อยๆครับเนี่ยครับจนถึงอ่าหนึ่งร้อยหกสิบนะครับอ่าถ้าเรามีเวลาเราก็ไปทำทีนี้เรามาดูช่องที่เราบันทึกไว้นะครับให้กด พี สาม ไปหนึ่งทีเพื่อจะเข้าโหมด Memory นะครับ ปึ๊บอ่ามาแล้วเนี่ยครับ สอง หนึ่งอ่าสอง สาม สี่อ่าเราบันทึกไว้สี่ช่องนะครับ เมื่อกี้นี้อ่าเรามาเทียบดูนะครับอ่าเรามาเทียบดู อ่าอันนี้เป็นช่องความถี่นะครับอ่ามาตรฐานเห็นไหมครับ อ่า สอง สี่ ห้าอ่า สอง สี่ ห้า ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ก็คือช่องที่หนึ่งเห็นไหมครับอ่าสอง สี่ ห้า ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ช่องที่หนึ่ง อ่าช่องที่สอง สอง สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้าอ่าปรับมาทางนี้นะครับ เห็นนะครับ ปรับมาทางนี้สอง สี่ ห้าเห็นไหมครับสอง สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้าอ่าเรามาดู อ่าตรงเห็นไหมครับช่องที่สาม สอง สี่ ห้า ศูนย์ สอง ห้าอ่าช่องที่สาม สอง สี่ ห้า ศูนย์ สอง ห้าเห็นไหมครับช่องที่สี่ อ่าสอง สี่ ห้า ศูนย์ สาม เจ็ด ห้านะครับช่องที่สี่ สอง สี่ ห้า ศูนย์ สาม เจ็ด ห้าเห็นไหมครับอ่าที่เราบันทึกไว้นะครับอ่าง่ายๆครับไม่ยากไม่ยากนะครับอ่ะลองไปทำดูนะครับลองไปทำดูครับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับสวัสดีครับ